วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องกรรมของม้าในป่าที่กว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมูป่าและม้าเป็นเพื่อนกันทั้งสองคบหากันมานานแล้ว ทั้งสองรักกันมาก ทั้งสองตัวมักจะชวนกันไปหาอาหารกินด้วยกัน เจ้าหมูได้พูดกับม้าว่า วันนี้อากาศแจ่มใสมากเราไปเที่ยวในท้องทุ่งนาฝั่งโน้นกันดีกว่า มีหญ้าที่เขียวขจี น่ากินมาก ไปด้วยกันไหมเจ้าม้า ม้าได้ตอบทันทีได้สิ ข้ากำลังเหงาอยู่พอดี และแล้วทั้งสองก็ออกเดินทาง ทุกครั้งที่ทั้งสองออกเดินทางไปเที่ยวกัน เจ้าม้าจะสังเกตการกระทำของเจ้าหมูไม่ค่อยดีนัก มันชอบทำลายหญ้า เหลือแต่ดินโคลน เบนไปกินน้ำที่ลำธาร น้ำใสๆก็ขุ่นหมด ทำให้ม้าต้องกินน้ำที่เปื้อนโคลนทุกครั้ง เจ้าหมูฟังม้าต่อว่าม้ามันเลยพูดขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรดีละมันเป็นนิสัยของข้าที่ติดตัวมานานแล้ว นานวันเข้าเจ้าม้าก็ไม่ชอบนิสัยของหมูป่าเลย มันจึงคิดที่จะสั่งสอนหมูป่าให้สมกับความแค้น มันจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากนายพรานให้มาช่วยสั่งสอนเจ้าหมูป่า มันร้องเรียกหานายพราน ข้ามีเรื่องที่จะขอความช่วยเหลือจากท่าน นายพรานจึงถามเจ้าม้าว่า เจ้ามีอะไรหรือมีอะไรจะให้ช่วยบอกข้ามาเลย แต่ว่าเจ้าจะต้องผูกบังเหียนบนหลังเจ้าแล้วให้ข้าขึ้นไปขี่บนหลังเจ้า โอเคข้าตกลงตามข้อเสนอของท่าน เจ้าม้าได้ฟังข้อเสนอจากนายพราน แต่มันหารู้ไม่เจ้าม้ามันลืมคิดไตร่ตรองเสียก่อนเพียง เพราะมันต้องการเอาคืนแก้แค้น เจ้าม้ามันจึงตอบตกลงนายพรานไป โดยหารู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวมัน หลังจากนั้นนายพรานก็ไปบนหลังม้าแล้วให้ม้าพาไปจัดการกับหมูป่า เจ้าคงนิสัยไม่ดี ทำให้ข้าเสียอารมณ์ทุกครั้งเลย เจ้าหมูมันเจ็บมากและร้องว่า โอ้ยอข้ายอมแล้ว ข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ข้าขอโทษ หลังจากที่จัดการกับหมูป่าแล้ว นายพรานก็ขี่ม้ากลับบ้าน พอถึงบ้านแทนที่เขาจะปล่อยม้าไป เขากลับผูกม้าเอาไว้ใกล้รางหญ้าที่หน้าบ้านของเขา เพราะนายพรานต้องการเจ้าม้าเป็นข้ารับใช้ตลอดไป ม้าได้ร้องเสียงดังออกมาว่า โอ้ไม่นะปล่อยข้าไปเถอะ นายพรานตอบกลับมาว่า เจ้าม้าหน้าโง่เอ้ย เจ้าจงเป็นทาสรับใช้ข้าเสียเถอะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว